แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
โอ้ยยายกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย
เนี่ย
ฮะ
เธอรู้หรือยังว่าเดี๋ยวนี้ผีโมโม่มันออกอาละวาดนะ
ผีโมโม่ออกอาละวาด
อ
เฮ้ยืแพนด้าผีโมโม่ออกอาละวาดอะแพนด้าต้องระวังนะเฮ้ยแพนด้าระวัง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 โอ้โหเฮ้ยแพนด้าตกใจไปแล้วอะเฮ้ยขนาดแพนด้ายังกลัวผีโมโม่เลยอะเฮ้ยแล้วมันออกอาละวาดยังไง
ม เนี่ยฉันอะ รู้มาว่ามันอะทำร้ายเด็กอะอยู่ใกล้ๆบ้านเธอเนี่ย
ทำร้ายเด็ก ทำร้ายเด็กแล้วเธอมีหลักฐานอะไรไหมเธออย่ามาปักปำนะผีโมโม่อ่ะก็มีชีวิตจิตใจนะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อเธอคิดว่าฉันเป็นใคร
ฮะ
ดูหลักฐานในคลิป
เฮ้ยนี่เป็นภาพ ซี ซี ที วี นี่
อืมฉันไปขอมา
มีเด็กสองคนเหรอเด็กผู้หญิง เฮ้ยแล้วตรงข้างทาง นั่นมันผีโมโม่ มันมันมันกำลังคลานออกมาจากโพรงจากรูของมันน่ะ เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวนะ นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดหมู่บ้านน่ะ แล้วทำไม คนในกล้องวงจรปิดเขาไม่ช่วยเลยอะ
โอ้ยเขาจะออกไปช่วยได้ยังไง
เฮ้ย ไปดูกันต่อเฮ้ยแล้ว เฮ้ยเด็กๆตกใจแล้วก็กำลังจะวิ่งหนีเฮ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเฮ้ยมันวิ่งตามเฮ้ยฉันก็นึกว่ามันจะแค่คลานนะ เฮ้ย เฮ้ยมันข่วนหลังเด็ก เฮ้ยเฮ้ยแล้วเด็กคนที่ตัวเล็กกว่าก็พยายามช่วยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยน้องเขาอะสู้ชีวิตมากเลยแต่ชีวิตอะสู้กลับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปทางซ้ายวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เฮ้ยวิ่งไป เฮ้ย โมโม่มันดูด เฮ้ยมันมีพลังดูดน้องเขาอะ เฮ้ยตายแล้วน้องชุดขาว เฮ้ยโดนมันทำร้ายแล้ว เฮ้ยทำยังไงดีน้องเขาล้มไปแล้วอะ
อืมดูต่อดูต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีน้องคนหนึ่งวิ่งหนีออกไปได้ แล้ว เฮ้ย มันกำลังจะกินน้องเขาสวยอะแต่ก็มีพิษภัยเฮ้ยเนี่ยเราอะ ต้องห้ามกินต้นไม้แปลกๆถ้าเราไม่รู้จักเด็ดขาดเลยอะเฮ้ยงั้นไปดูแพตตี้กับน้องเขาดีกว่าเฮ้ยบอกว่าเขาจะไม่ขิดนะ สวยอะแต่ก็มีพิษภัยเฮ้ยเนี่ยเราอะ
อืม
ต้องห้ามกินต้นไม้แปลกๆถ้าเราไม่รู้จักเด็ดขาดเลยอะเฮ้ยงั้นไปดูแพตตี้กับน้องเขาดีกว่าเฮ้ยบอกว่าเขาจะไม่ขีดนะ
ใช่